สวัสดีปีใหม่ 2567 ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment ครับ กรุงเทพติดท็อป 10 เมืองที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมาเคาน์ดาวน์ชมดอกไม้ไฟช่วงปีใหม่มากที่สุด สำหรับคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ในเมืองต่างๆทั่วโลกเขาก็มีการจุดพลุดอกไม้ไฟกันสวยงามครับ มีนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะแยะครับ ทาง CNN ครับเขาก็ได้เขียนบทความเผยว่ามี 10 สถานที่ยอดนิยมที่ผู้คนนิยมเดินทางไปชมพลุดอกไม้ไฟช่วงเคาน์ดาวน์ปีใหม่มากที่สุดในโลก 10 เมืองนะครับ แล้วก็ทาง CNN เขาก็ได้ตั้งกล้องถ่ายทอดสดที่บรรยากาศใน 10 เมืองนั้น เรามาดูกันครับว่า 10 เมืองที่มีนักท่องเที่ยวไปชมพลุดอกไม้ไฟช่วงเคาน์ดาวน์ปีใหม่มากที่สุด 10 เมืองนั้นมีประเทศไหนบ้างนะครับ มีเมืองไหนบ้างสำหรับ 10 เมืองที่จัดมานี้ก็ไม่ได้เรียงลำดับ 1 2 3 ว่าเมืองนั้นสวยเมืองนี้สวยนะครับ เขาเรียงแค่ตามโซนเวลาเท่านั้นเอง ประเทศแรกก็คือประเทศออสเตรเลียครับ เมืองซิดนีย์ เมืองซิดนีย์ก็เป็นเมืองใหญ่ของโลกครับที่ย่างเข้าสู่ปีใหม่เป็นประเทศแรกๆนะครับ ก็มีการจุดพลุดอกไม้ไฟที่ท่าเรือซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ครับ เมืองที่2ครับเป็นเมืองไทเปครับของประเทศไต้หวัน มีการจุดพลุดอกไม้ไฟออกมาจากตึกไทเป 101 ครับ ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในไต้หวันนะครับ หลังจากนั้นก็มาเมืองที่3ครับ เมืองที่3ก็เป็นเมืองเป็นกรุงเทพครับ ประเทศไทยของเราครับ กรุงเทพก็เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากนะครับ แล้วก็คิดถึงบรรยากาศยามค่ำคืนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย นักท่องเที่ยวหลังจากเที่ยวยามค่ำคืนเสร็จแล้วก็จะไปเคาน์ดาวน์ชมพลุดอกไม้ไฟในจุดต่างๆ ทั่วทั้งกรุงเทพนะครับ หลังจากที่ชมพลุดอกไม้ไฟเสร็จในยามค่ำคืนเสร็จแล้วตอนเช้าก็สามารถไปทำบุญตักบาตรในวันเช้าวันปีใหม่ได้ด้วยนะครับ สำหรับประเทศไทยสถานที่จุดพลุดอกไม้ไฟก็จะมีหลายที่ครับ ก็จะมีทั้งที่ไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ที่วัดอรุณครับ วัดอรุณก็มีงานวิจิตรอรุณนะครับ เมืองที่ 4 ถัดไปนะครับ เมืองที่ 4 ก็เป็นเมืองดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ คนก็ไปดูพลุดอกไม้ไฟเยอะเหมือนกัน เมืองที่ 5 ครับ เมืองเคปทาวน์แอฟริกาใต้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเริ่มสว่างที่ยุโรปแล้วครับ ฝั่งยุโรปก็จะมีเมืองโรมครับ กรุงโรมประเทศอิตาลี แล้วก็ลอนดอนประเทศอังกฤษ แล้วก็ข้ามไปริโอเดจาเนโรของบราซิลครับ เป็นอันที่ 8 นะครับ แล้วก็เมืองที่ 9 ก็เป็นนิวยอร์กอเมริกาไทม์สแควร์นะครับของนิวยอร์กอเมริกา แล้วก็เมืองที่ 10 ลาสเวกัสของสหรัฐอเมริกาครับ นั่นแหละครับ 10 เมืองนี้คือ 10 เมืองที่ผู้คนนิยมไปดูพลุดอกไม้ไฟมากที่สุดในโลกนะครับ แต่เขาไม่ได้จัดอันดับว่า 1-10 นี้จะเป็นเมืองไหนบ้าง เขาจัดแค่ตาม time zone เวลาครับ ซึ่งทั้ง 10 เมืองนี้ทาง CNN เขาก็มีการถ่ายทอดสดให้ดูด้วยนะครับ ช่วงเวลาเขาดาวช่วงจุดดอกไม้ไฟ มาเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนแล้วก็ชาวไทยกันครับ หลังจากทาง CNN เขาเผยแพร่บทความนี้ออกไปครับ ความคิดเห็นแรกก็เป็นของคนไทยครับ คนไทยคนนี้เขาก็บอกว่า ถ้าทางไอคอนสยามทำหอคอยกรุงเทพสำเร็จจะยิ่งใหญ่มากกว่านี้ ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของชาวอาเซียนครับเขาก็แสดงความคิดเห็นว่าซิดนีย์ออสเตรเลียสวยจริงๆ ปีนี้พลุดูดีไซน์แปลกตากว่าแต่ก่อนมาก พลุสวยยิงพลุจากหลายๆจุดทั้งจากท่าเรือและก็จากซิดนีย์ฮาร์เบอร์บริดจ์ดูสวยงามมากซิดนีย์ออสเตรเลีย ความคิดเห็นถัดไปเป็นของคนกัมพูชาครับ กัมพูชาเขาก็บอกว่า วัดหินโบราณแห่งอังกอร์ก็ควรเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการจัดเฉลิมฉลองปีใหม่เช่นกัน เนื่องจากที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ฉันเชื่อว่าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้มายังกัมพูชาได้ และฉันคิดว่าในปีหน้าและปีถัดไป CNN จะเลือกนครวัดอย่างแน่นอนในการถ่ายทอดสด <laughs> หลังจากกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้แล้วก็มีคนไทยมาตอบครับ คนไทยเขาก็บอกว่าเขมรตื่นได้แล้ว ตอนนี้คุณกำลังฝัน หลังจากนั้นก็มีคนไทยอีกคนนึงก็มาเห็นด้วยกับกัมพูชาครับ เขาก็บอกว่าเจ้าของคอมเมนต์นี้หมายถึงคนกัมพูชาที่คอมเมนต์ว่าควรจัดฉลองปีใหม่ที่นครวัดนะครับ คนไทยคนนี้เขาก็บอกว่าเจ้าของคอมเมนต์นี้เขาก็คอมเมนต์ดีนะคะ ไม่ได้แซะหรือว่าประเทศไทยเลย เขาก็แค่อยากเห็นอังกอร์วัดในปีใหม่ปีหน้านี้บ้าง ไม่ได้ว่าหรือตำหนิประเทศไทยเราเลย ทำไมคนไทยต้องไปว่าเขาด้วย รักกันไว้เถิดคนอาเซียนด้วยกัน แหมเป็นคนดีจริงๆครับคนไทยคนนี้ ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของชาวอาเซียนครับ เขาก็บอกว่าแม้แต่ในกรุงเทพก็มีทางเลือกมากมายสำหรับการเฉลิมฉลองปีใหม่ ที่นั่นมีตัวเลือกมากมายให้ตัดสินใจ และฉันก็ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปที่ไหน เช่น ไอคอนสยาม เซ็นทรัลเวิลด์ สะพานพุทธยอดฟ้า วัดอรุณ เยอะแยะไปหมด คอมเมนต์ถัดไปเขาก็มาชมเมืองไทยครับ เขาก็บอกว่าเมืองไทยสวยงามมาก แต่กัมพูชาไม่ยอมครับ กัมพูชาไม่เห็นด้วย กัมพูชาเขาก็มาบอกว่า พวกคุณจ่ายเงินให้ CNN ไปเท่าไหร่ หมายถึงว่าประเทศไทยนะครับ จ่ายเงินให้ CNN เพื่อมาถ่ายทอดสดที่เมืองไทย คนไทยก็เลยเข้ามาตอบกลับนะครับ คนไทยคนนี้เขาก็บอกว่า คุณคิดว่าระดับ CNN จะรับเงินเพื่ออะไรแบบนี้เหรอ อย่าโชว์โง่สิ แล้วคนไทยที่เป็นแฟนกับคนไทยคนเมื่อกี้ครับ แฟนเขาก็มาช่วยตอบอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่า ตายตายถ่ายทอดสดทั่วโลก โปรดสนใจพนมเปญเมืองของเพื่อนบ้านฉันด้วย <laughs> ไทยชวนแฟนมาคอมเมนต์ด้วย <laughs> จะเป็น2คอมเมนต์ของไทยเลย แล้วคอมเมนต์ถัดไปก็เป็นของชาวอาเซียนครับ ชาวอาเซียนคนนี้เขาก็บอกว่า ในไทยช่างมีไฮไลท์อะไรมากมายเช่นนี้ หลังจากนั้นก็มีคนไทยคนหนึ่งครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่าเมื่อคืนเขาก็จะไปเขาน์ดาวน์นะครับ เขาก็บอกว่าเราก็ไปนั่งเรือเล่นแถวท่าช้าง คนเยอะมาก กว่าจะได้ลงเรือก็นานเลย นักท่องเที่ยวเยอะมาก ทั้งฝรั่ง จีน เกาหลี ญี่ปุ่น เรากะว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยาม แต่หลังจากนั้นคนมาจากไหนไม่รู้ ยิ่งดึกยิ่งเยอะ แถมบนเรือเราก็ไม่กล้าพูดไทยเลย เหมือนเราเป็นคนต่างชาติ ต่างชาติเขารู้จักที่นั่นที่นู่นที่นี่มากกว่าเราซะอีก เราละอายเลย ขึ้นเรือไปมีแต่ชาวต่างชาติอะคิดดูจนเราคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศแท้ๆยังรู้สึกว่าเฮ้ย เราเหมือนเป็นคนต่างชาติแท้หรือเปล่าวะเนี่ยเราแบบ <laughs> ทำตัวบ้านนอกเลยเงอะๆงะๆเลย <laughs> ต่างชาติพวกนั้นเขารู้ดีกว่าเราอีกเฮ้ยว่าตรงนั้นมีแสดงพลุตรงนี้มีจานแสดงตรงนั้นมีนู่นมีนี่มีนั่น แหมเขามาเที่ยวเมืองไทยเขาก็ต้องศึกษาหาข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวไว้หมดแล้วล่ะครับว่าเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนมีอะไรบ้างเราคนไทยแท้ๆไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลไว้เราก็ไม่รู้ครับ <laughs> ความคิดเห็นต่อไปก็เป็นของคนไทยครับเขาก็บอกว่าเสียดายเมื่อคืนไม่จุดที่ตัวพระปรางวัดอรุณถ้าจุดเหมือนที่ไต้หวันนะจะสวยมาก คือที่ไต้หวันเขาจะเป็นตึกสูงๆใช่ไหมครับแล้วเขาจุดพลุออกมาจากตัวตึกมันฟื้บฟื้บออกมาเป็นพลุออกมาออกจากตัวตึกคนนี้เขาก็เลยก็อยากให้แบบจุดพลุออกมาจากตัวพระปรางวัดอรุณมั่งจุดเป็นพลุออกมาจากวัดฟื้บมันคงสวยอันนี้ความคิดเห็นของเขานะครับ ความคิดเห็นต่อไปก็เป็นของคนไทยครับเขาก็บอกว่าว้าวไอคอนสยาม แซงหน้าพารากอนและเซ็นทรัลเวิลด์ไปแล้ว ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของชาวพม่าครับคนนี้ก็จะมาตีแนวเศร้านิดนึง เขาก็บอกว่าน่าเศร้าที่ประเทศของฉันควรจะเต็มไปด้วยสีสันมากมายแบบนี้แต่เนื่องจากปัญหาทางการเมืองและเชื้อชาติทำให้ทุกอย่างได้หายมลายไปหมดแล้วอย่างไรก็ตามฉันขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วย หลังจากนั้นก็มีความคิดเห็นของคนไทยครับเขาก็บอกว่า CNN ยกให้กรุงเทพติด1ใน10สถานที่นับถอยหลังปีใหม่ที่ดีที่สุดในโลก6ปีติดต่อกันแล้วภูมิใจมากคนไทยคนนี้คอมเมนต์แบบภูมิใจแล้วก็มีคนไทยคนหนึ่งก็ไปแซะกัมพูชาครับเขาก็บอกว่าประเทศต้นกำเนิดของโลกอย่างกัมพูชาทำไม CNN ถึงไม่รู้เรื่องนี้ แล้วก็มีเพื่อนคนไทยอีกคนนึงมาตอบ อ๋อสงสัยคนนี้เป็นหน้าม้าของคนเมื่อกี้ครับคนนี้ก็มาตอบว่าปีนี้เขมรแกะสลักพลุที่กำแพงไม่ทัน CNN เลยไม่เลือก โอ้โห ความคิดเห็นถัดไปเป็นของฝรั่งครับเขาก็บอกว่ากรุงเทพแซงหน้าปารีสไปแล้ว10อันดับเมื่อกี้ที่จัดมาไม่มีปารีสนะ ในยุโรปที่ผมเห็นเมื่อกี้มันจะมีกรุงโรมอิตาลีแล้วก็ลอนดอนของอังกฤษ นอกนั้นก็ไม่มีแล้วยุโรปใช่ไม่มีปารีสจริงๆด้วย ความคิดเห็นสุดท้ายก็เป็นของคนไทยครับเขาก็บอกว่าขอขอบคุณ CNN ที่เลือกกรุงเทพเป็นหน้าด่านในการถ่ายทอดสดพลุและดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองการนับถอยหลังปีใหม่ 2024 ไปทั่วโลกซึ่งจะทำให้ทั่วโลกได้รู้จักความงดงามและความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมไทย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขในปีใหม่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ